ค่าประจำหลักของสามใน หกร้อยห้าสิบสี่จุดสองหนึ่งสาม เป็นเท่าไหร่ ลองมาคิดกันดูนะคะ ทีนี้เพื่อหาคำตอบพี่จะเขียนเลขนี้ใหม่ โดยใช้คนละสี อย่าง หก ห้า สี่ จุด ทศนิยมคือ สอง หนึ่ง สาม ตอนนี้พี่ก็ จะลองมาดูทางซ้ายนะคะของเลขทศนิยม อย่างตรงนี้ เขาบอกว่า หก คืออยู่ในหลักร้อย หรือจะมองเป็น สิบกำลังสองก็ได้ ทีนี้พี่จะเขียนให้ใหญ่ๆหน่อยขอเขียนลงมาข้างล่างนะคะ ว่า หก คือหลักร้อย หรือจะมองเป็น สิบกำลังสองก็ได้ ก็เหมือนกับ หนึ่งร้อย นั่นแหละค่ะ ส่วน ห้า คือหลักสิบ ก็คือ สิบกำลังหนึ่ง สี่ คือหลักหน่วย ก็คือ สิบ ยกกำลังศูนย์ แต่ถ้ามองไปอีกทาง ด้านขวาของจุดทศนิยมก็จะเห็น แทนด้วย หนึ่งในสิบ หรือเราจะมองเป็น สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง ก็ได้นะคะ ส่วน หนึ่ง ก็คือ หนึ่งในร้อย หรือ สิบ ยกกำลังลบสอง สามนี้แทน หนึ่งในพัน หรือจะมองเป็น สิบ ยกกำลังลบสาม แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตอบคำถามว่าค่าประจำหลักของ สาม ใน หกร้อยห้าสิบสี่จุดสองหนึ่งสาม เป็นเท่าใด ค่าประจำหลักของ สาม ก็คือ หนึ่งในพันนั่นเอง ที่พี่สี่ สี่เหลี่ยมเอาไว้นะคะ นี่ก็คือคำตอบของ ข้อนี้นะคะ สมมติพี่จะเขียนจำนวนนี้แบบใหม่อย่าง หก ก็คือ หกร้อย ก็คือ หกร้อย บวกกับ ห้าสิบ ห้า คือ ห้าสิบ อยู่ในหลักสิบ สี่ คือ สี่ หน่วย ก็บวกกับ สี่ แล้วก็ บวกกับ สองส่วนสิบ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนบวกกับ สี่ แล้วก็บวกกับ สองส่วนสิบ หรือ สองในสิบ แล้วก็บวกกับ หนึ่งในร้อย สุดท้ายบวกกับ สามใน พัน นะคะ ก็คือ สามส่วนหนึ่งพัน ซึ่งเราจะเขียนได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ รู้ว่าค่าประจำหลักเป็นอย่างไร อย่างนี้ หกคูณหนึ่งร้อย หกร้อย ก็คือจากมาจาก หกคูณหนึ่งร้อย ห้าสิบ ก็คือมาจาก ห้าคูณสิบ ส่วน สี่ ก็มาจาก สี่คูณหนึ่ง เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะจะได้เป็นสีเดียวกัน สี่คูณหนึ่ง บวกกับ สองคูณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสองคูณหนึ่งส่วนสิบ แล้วก็บวกกับหนึ่งคูณหนึ่งส่วนร้อย แล้วสุดท้ายก็บวกกับ สามคูณหนึ่งส่วนหนึ่งพัน ทีนี้พอเราเขียนแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจความหมายเวลาเราบอกค่าประจำหลักได้ ง่ายมากขึ้นอย่าง หก สามหลักทางซ้ายของทศนิยมหกอยู่ในหลักร้อยมันจึงแทนด้วยหกร้อยห้าอยู่ในหลักสิบเพราะมันอยู่หลักสิบสี่แทนด้วยสี่หน่วยต่อไปที่หลักหนึ่งในพันก็หมายถึงสามในพันนั่นเองนะคะ